สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีกระทู้มา ตั้งกระทู้ชวนเพื่อนๆพูดคุยเรื่องของการเงินอีกแล้วนะครับผมมาชวนพูดคุยเนาะเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราที่สุดแล้วนะครับผม เออมันเป็นไปได้ไหมครับเพื่อนๆครับที่ว่าคนคนหนึ่งอ่ะ เออมีเงินเก้าสิบล้านเนี่ยเออจะเขาจะใช้หมดภายในสี่ปี เก้าสิบล้านบาทเนี่ยครับเขาจะใช้หมดภายในสี่ปีมันเป็นไปได้หรือครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันเป็นไปได้จริงๆหรือ แล้วถ้าเพื่อนๆมีเก้าสิบล้านเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรครับแล้วจะใช้หมดภายในสี่ปีไหม เออ อันนี้เพื่อนๆครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องมีมีมูลเรื่องจริงนะเพราะว่ามันเป็นข่าวเนาะ ผมก็ขออ้างอิงข่าวนิดนึงคือ เก้าสิบล้านบาทเนี่ยจากข่าวที่ผมเห็นแวบๆเนี่ยเห็นไหมก็ก็คือว่า เอ่อ มีเจ๊คนหนึ่งมากครับเขาเขา เขาถูกหวยลอตเตอรี่นี่แหละแล้วก็ได้เงินมาประมาณเก้าสิบล้านนี่แหละ แล้วเขาแล้วก็มาอีกสี่ปีต่อมาก็คือเงินใช้เงินจนหมดในในข่าวนะในข่าวเขาบอกมาอย่างนั้นอีกทีหนึ่งนะ เพื่อนๆครับซึ่งปีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆครับมีสามร้อยหก สามร้อย หกสิบห้าวันใช่ไหมครับ สามร้อยหกสิบห้าวัน นะ เอ่อคูณสี่ปีเนาะคูณสี่อ่าคูณสี่ปี สามร้อยหกสิบห้าวันคูณสี่ปีนะ สามร้อยหกสิบห้าคูณสี่ ก็ตก อ่าสี่ปีก็ หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบวันนั่นเองครับเอาไปหารกับเก้าสิบล้านคือจะผมก็ลองหารดูนะ ก็ใช้จ่ายประมาณ วันละนะเพื่อนๆครับต้องใช้จ่ายวันละ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อวันนะปาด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  กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหมันทำไมใช้เงินวันละหกหมื่นกว่าบาทนี่มัน โอ้โหมันต้องต้องแบบมือเติบเบอร์ไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าโอ้โหใช้เงินเยอะมากนะ ใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย เออผมคือเอาจริงผมขอเมียใช้อ่ะอาทิตย์ละห้าร้อยเอง หรูก็หรูแล้วนะครับผมก็คือว่า เออ กับข้าวกับปลาอะไรเงี้ยผมก็ทำกินเองไงแล้วก็ไม่ค่อยมีค่าเดินทางเนี่ยผมก็ใช้จ่าย อาทิตย์ละห้าร้อยเนี่ยขอเอาไปใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อ่า กับข้าวกับปลาเนี้ยเมียผมก็จะซื้อวัตถุดิบอะไรมาให้แล้วผมก็จะทำกินเองอะไรเงี้ยนะครับอืมนะเก้าสิบล้านบาทเนี่ย แล้วถ้ามาหารเป็นปีสี่ปีใช่ไหมระยะเวลาสี่ปีใช้เงินปีละยี่สิบสองล้านห้าแสนบาทเลยนะยี่สิบกว่าล้านเลยนะเพื่อนๆครับ โอ้นึกไม่ออกเลยนะว่าจะเอาไปใช้อะไรเยอะแยะเนาะ หรือว่าถูกหวยแล้วญาติมาขอ ก็เลยแจกแจกไปอะไรเงี้ยแจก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 ไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแต่เอาจริงๆนะเพื่อนๆครับต่อให้มีญาติสักร้อยคนนะร้อยคนร้อยคนแจกให้คนละแสนเลยอะ เงินก็ยังเหลือๆนะ ก็ถ้าแจกร้อยคนแจกคนละแสนก็น่าจะประมาณสิบล้านเนาะเออน่าจะประมาณสิบล้านถึงอยู่มั้งร้อยคนนะเดี๋ยวร้อยคน คูณหนึ่งแสนบาท เออสิบล้านอ่ะ ก็ยังเหลือประมาณ เจ็ดแปดสิบ ล้าน แปดสิบ ล้านอ่ะ เหลือ แปดสิบ ล้านก็ยังเหลืออยู่อ่ะ เออ เอาแจกญาติแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเหลือนะ เออ ถ้าเป็นผมนะเพื่อนๆครับ เชื่อไหม ถ้าเป็นผมสมมุติผมถูกลอตเตอรี่สักเก้าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอาไปเอาเงินส่วนหนึ่งแบ่งส่วนหนึ่งไปซื้อหุ้น เขาเรียกว่าหุ้น หุ้นขุนนาง หุ้นปันผลอเมริกาเนี่ยขุนนางอะไรเงี้ย หรือว่าที่เขาเรียกว่า Aristocrats Dividend Dividend อะไรเงี้ย คือมันเขาเรียกว่าหุ้นขุนนาง หุ้นขุนนางนี่ประมาณว่า หุ้นที่จ่ายปันผลต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี แบบว่าจ่ายอย่างสม่ำเสมอยาวนานนะ เออ ยาวนานมา ยี่สิบห้า ปีแล้วอย่างเงี้ย เอาแบบว่าผมซื้อหุ้นอเมริกาที่มันปันผลเนี่ย ราคาโง่ๆเลย แบบว่า พี อี สูงๆริ้วเลย เอ่อ เท่ายอดเขาเอเวอเรสต์ไปเลยอะไรเงี้ย เออ นะครับ เอาแบบว่าไม่ ไม่สน no สน no care ราคาอะไรเงี้ย ซื้อติดดอยไปเลยอะไรเงี้ย แต่มีจ่ายปันผลให้ผมทุกเดือนแบบว่าสลับกันจ่ายอะ แต่ละหุ้นแต่ละตัวสลับกันจ่ายเนี่ย สามสี่ตัว เออ มันจะมีแบบว่าสลับกันจ่ายได้อะไรเงี้ย แบบสบายๆเลย กินปันผลไปชิวๆเลยอย่างเงี้ย ก็คือไปคัดหุ้นที่มันจ่ายปันผลแบบว่าไม่ตรงไตรมาสกันอะ มันจะมีอยู่ครับ ผมก็คัดๆอยู่ว่าเดือนมันเหลื่อมกัน เขาเรียกว่าเหลื่อมจ่ายปันผลแต่ละเดือนไม่เหมือนกัน ไม่ตรงไตรมาสกันอะไรเงี้ย สามสี่ตัวห้าตัวอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้แบบว่าเราเหมือนได้ปันผลทุกเดือนไง มันก็จะมีหุ้นสลับกันจ่ายปันผลทุกเดือนทุกเดือนเลยอะไรเงี้ยนะครับ เออเอาแบบว่าซื้อ เอาแบบว่าอะไรนะ คือเก้าสิบล้านเนี่ย ซื้อหุ้น หุ้นปันผลสักสามสิบล้านแล้วกันนะ สามสิบล้านเลยไง แล้วที่เหลือไม่ใช้ชีวิตแบบโง่ๆเลย ถ้าถ้าผมแบบว่าใช้ชีวิตแบบโง่ๆแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบว่า ใช้จ่ายแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายไปเลยอะไรเงี้ย เออ เอา เอาจนหมด เงินเหลือแบบว่าใช้แบบมือเติมนะเพื่อนๆครับ เงินที่เหลือเนี่ยหลังจากแบ่งซื้อหุ้นใช่ไหมเอา เอาให้หมดตูดเลย อ่า ถ้าเป็นตัวผมนะ ใช้แบบเอาแบบโง่ๆแบบหมดตูดเลยนะ ผมคิดว่าก็ยังรอดนะ นอนกอดไอ้สามสิบล้านที่เป็นหุ้นปันผลเนี่ย ให้มันเลี้ยงชีพ มันก็ส่งเข้าบัญชีผมทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหม ก็แต่ แต่อย่าขายนะ อย่าขายเด็ดขาด ไม่งั้นก็เหมือนแบบทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองเนาะ อย่างนั้นนะไม่ได้นะครับ ก็คือให้มันจ่ายปันผลมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าเพื่อนๆครับ แต่ละคนน่ะ วิธีคิดหรือ mindset แต่ละคนมันไม่เท่ากัน อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้เนาะ เออ แต่ละคนประสบการณ์เรื่องกัน อย่าง อย่างผมแม่ อย่างผมเนี่ย เอ่อ รู้ตัวเองเลยนะว่าถ้าแบบว่าถ้ามีเงินก้อนขนาดนั้นน่ะ คือจะเอาไปทำอะไรบ้าง โอ้โห มีจินตนาการเยอะแยะมากมายว่าจะเอาไปทำให้มันไปทำงานต่อยอดอะไรยังไงกันบ้างนะ ผม คือผม เพราะผมศึกษาหาความรู้เรื่องการเงินการลงทุนเนี้ยบ่อยๆอยู่นะครับ ก็เลย เออ เออ ก็ ก็จะมีแบบว่าแนวเนี่ย แนวทางเนาะในการที่จะเอาไปทำนู่นต่อยอดนู่นนี่นั่นน่ะ ค่อยๆลงมือทำอะไรเงี้ย ต่อยอดเลย ก็เลยมีวิธีคิดที่จะเอาไปต่อยอดได้เนี่ย แต่ก็อย่างว่าผมก็ไม่ ผมก็เอาจริงผมก็ไม่ค่อยซื้อหวยเท่าไหร่นะ เออ ก็อย่าไปหวังเลยแบบว่าแจ็คพอตเก้าสิบล้านเหมือนคนอื่นเขาอะ ก็คงไม่ได้หวังขนาดนั้นนะครับ แบบว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อหวยเลย เออไม่ไม่ไม่ซื้อเลยมั้งบางนานๆทีแบบว่าเอ้ยอยากจะซื้อลองหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็มันดวงไม่แบบว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าแรนดอมดวงเฮงอะไรขนาดนั้นเนาะเออเหมือนคนอื่นเนาะถ้าเป็นเพื่อนๆอ่ะถ้าเป็นเพื่อนๆแจ็คพอตเนี่ยแจ็คพอตเก้าสิบล้านเนี่ยเพื่อนๆจะบริหารการเงินอย่างไรกันบ้างเนาะเอาไปทำอะไรกันบ้างเนาะเรามาแชร์มุมมองกันเนาะอันนี้เราคิดกันเล่นๆนะว่าว่าเอ้ยเอาไปทำนู่นทำต่อยอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของผมก็มีหลายความคิดเลยนะแบบว่าเอาไปทำกระจายความเสี่ยงเออลงทุนถ้าเอาเอาแบบโง่ๆคิดอะไรไม่ออกซื้อหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นปันผลของอเมริกาที่มันเป็นหุ้นปันผลจ่ายสม่ำเสมอ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่า Aristocrat Dividend หรือว่าหุ้นขุนนางอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นไปเลยนะครับดีกว่านะแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะไรเงี้ยเงินที่เหลืออาจจะไปลงร้านกาแฟโง่ๆอันนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้ออะไรนะส่วนใหญ่ก็เอาไปท่องเที่ยวไปทำนู่นนี่นั่นเนาะเออต่อยอดแต่แต่มันแต่ผมคนคนหนึ่งอะเก้าสิบล้านผมว่ามันมันเยอะมากเลยนะมันอย่างผมก็คงใช้ไม่หมดอะชาติเนี้ยแบบว่าเก้าสิบล้านเนี่ยเออก็อย่างว่า mindset แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะว่ากันไม่ได้นะครับผมเราไม่ได้ดวงเฮงอะไรขนาดนั้นนั่นเองครับเพื่อนๆได้เก้าสิบล้านถ้ามีเก้าสิบล้านเพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยเนาะเออเออเผื่อเป็นไอเดียของเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะ